ผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่สาวงามๆครับผมนะครับ อ่ะ มาเบิ่งเอกสารก่อนครับผมนะครับ เขาเป็นลูกตัวใดครับผมนะครับ นี่ครับผม เขาเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับเด้อนะครับ ลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ มีใบ มีหลอด มีเอกสารครบครับผมนะครับ นี่ครับผม ใบมีเอกสารครบ ผสมวันที่ 12 มีนา 62 ครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สิอยู่ในเอกสารเฮานี่แหละครับผมนะครับ ใบเอกสารครบครับผมนะครับ ลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ ลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับ อ่ะ เฮามาเบิ่งรายละเอียดกันครับผมนะครับ อุดมทรัพย์ธานีควายไทยเฮามาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ จับเชิดนะพี่ อุดมทรัพย์ธานีควายไทยเฮามาเต็มเบิดทุกอย่าง แข้งขาใหญ่ครับผม หน้าโหนกกระบาลใหญ่นะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำ รายละเอียดทุกอย่างนี่มีเบิดทุกอย่าง อุดมทรัพย์ธานีควายไทยเฮาครับผมนะครับ เล็บดีนะครับ เอิบบักพร้าวใหญ่นะครับ รวงเผิ้งนี่ โอ้ย โยดโอนต้นครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ 134 35 ครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากัน วิทย์ภูเขียวสิตีประกันไว้ที่ 133 พอครับผมนะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อกันไปครับผมนะครับ เป็นควายลำโตดีเจ้าเนื้อครับผมนะครับ หนาลึกนะครับ แข้งขาใหญ่ หน้าโหนกกระบาลใหญ่ ข้อตันนะครับ ข้อปากเข็งอย่างสวยครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งท้ายครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งแผ่นหลังนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งทั้งโอ้นะครับ ปาดหมูครับผมนะครับ ปาดหมูนะครับ เบิ่งแผ่นหลัง เอาหมุนให้เบิ่งจักบาทหน่อยพี่ จับหมุนให้พุ่นนะครับ โอ้ยนะครับ งามงามงามครับผมนะครับ ควายเจ้าเนื้อนะครับเด้อนะครับ เจ้าเนื้อลูกสาวของเบิ้มพันล้าน ประเภทข้อนี่ โอ้ย ตะสอนครับผม ตันจื้อลือครับผมนะครับ เอานะครับ วิทย์ภูเขียวเว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆก็บอกกันแล้วนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ สิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ ควายแม่สาวตัวนี้นะครับ ลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 175,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0949727595 ครับผมนะครับ อ่ะ อย่าช้าเด้อครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ถืกตาถืกใจต้องใจผู้ใดแล้วนะครับ ถ้าช้าอาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของ ผู้อื่นเอาไปก่อนอาจสิเสียดายทีหลังครับผมนะครับ ควายเกรดดีๆ งามๆจังซี่นะครับ หายากแล้วครับผมซุมื้อนี้นะครับ หายากแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมนะครับ จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ หมุนให้เบิ่งจักรอบอีกก่อนนะพี่ หมุนงามๆเบิ่งจักรอบเบิ่งกันนะ หมุนไปหมุนไป สวยนะครับโอ้ยปานหมูครับผมนะครับ เจ้าเนื้อนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อนะครับ หางพัวนี่โอ้ยนะครับ เบิ่งท้ายนี่เหลือกินแล้วครับผมนี่ ปานหมูครับผม ว่าเพิ่นเลี้ยงควายเป็นเบิ่งครับว่ามันเลี้ยงหมูนี่แหละเบิ่งท่าทางนี่ผมก็ว่าหมูที่แรกนอนคูรูอยู่ อ่ะนะครับ โอเคครับผม